เลขสามเมื่อกี้อะไรนะเลขสามอะไร อ่าอาชีพเนี่ย ปากหาเงิน
วาจาเป็นทรัพย์
สังเกตไหมคนฮะปากเป็นทรัพย์วาจาเป็นทรัพย์ถ้าพูดดีก็เนี่ยมีทรัพย์เยอะนะพูดออกไปปุ๊บเนี่ยอ่าก็ที่จริงไอ้ศาสตร์ตรงเนี้ยจะมาเลยที่ว่าจะมาเป็นเรียนไม่รู้กี่ศาสตร์มาแต่แล้วมาจบตรงศาสตร์นี้เพราะอะไรมาเข้าใจตัวเองที่ว่าโอ้เนี่ยเลขสามเรามีเยอะทำไมตั้งแต่เด็กแล้วเราคิดว่าต่อไปเนี่ยคุณเราจะเป็นช่างอะไรนะนักเทศนักพูดนักอะไรเลยเนี่ยปุ๊บได้เป็นจริงๆเลยเนี่ยอ๋อเลยก็เข้าใจเลยเนี่ยมันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าโอ้โหทำไมเราอยากจะเป็นตั้งแต่นั้นเราตั้งแต่เด็กๆเราเห็นคนนั้นหลวงอาจารย์ยันตะพูดหลวงพ่อพุทธทาสพูดครูบาอาจารย์พูดพูดทำไมพูดได้ทั้งวันทั้งคืนอ่าเราก็อยากจะเป็นอย่างนั้นตอนหลังมาอ๋อเนี่ยมันมาเจอมาเจอตัวเองตอนอายุสามสิบห้าตามมาตอนรหัสชีวิตเนี่ยเลยมาเราค่อยๆพูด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 ไปเนี่ยตอนนี้มาพูดตั้งแต่อายุประมาณสามสิบหกจนถึงห้าสิบเนี่ยสิบกว่าปีเนี่ยอ่าสิบกี่ปีละ
วาจาเป็นทรัพย์
สิบห้าสิบหกปีแล้วเนี่ยตั้งแต่สอนมาเนี่ยโอ้รู้สึกว่าวันไหนไม่ได้พูดเนี่ยจนในวันนั้นอาตมาป่วย วันไหนไม่เห็นอาตมามานั่งอยู่นี่พูดสงสัยอาตมาน่าจะอกหักละหรือว่าอะไรไม่ใช่หรือว่าอาตมาน่าจะมีปัญหาอะไรละเออว่าไม่มีเวลาหรือว่าอะไรเนี่ยเพราะเลขสามเนี่ยต้องพูดเยอะๆนะแล้วก็ไอ้ศาสตร์อันเนี้ยมันเป็นการสรุปแล้วนะพอเรียนจบไปปุ๊บเราจะรู้เลยอ๋อมันเป็นการสื่อสารการเจรจาการพูดการคุยถ้าใครพูดไม่เป็นเนี่ยต้องมาเรียนมาเรียนตัวเลขนี่ปุ๊บนะแป๊บเดียวนะเลขสามเนี่ยเปิดเลยหรือว่าภาษาจักระเขาว่าจักระตรงคอเนี่ยเปิดถ้าจักระตรงคอเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็อันนี้ละมาถึงนี่ก็เป็นจักระที่หกที่เจ็ดมันก็ ทะลุไปละอ่าถ้าตรงนี้พูดไม่ได้มันก็จุกอยู่เนี้ยอ่าบางคนก็จุกอยู่เนี้ยไม่ขึ้นไปสักทีอ่าเนี่ยนะก็เลขสามเนี่ยก็มาปรับปรุงได้นะเลขสามนี่ก็คือว่าอาชีพเกี่ยวกับพวกนักแรงบันดาลใจนักอะไรก็ได้นะอ่าเหมือนกันอาตมาชอบเรียนนะพวกเกี่ยวกับศาสตร์ เอ็น แอล พี ภาษาเกี่ยวกับอะไรนะโปรแกรมสมองเนี่ยอาตมาชอบไปเรียนบ่อยๆเลยแต่มาแต่ไม่ได้มาใช้นะอ่าที่จริงถ้ามันก็ตระกูลเดียวกันนะตระกูล เอ็น แอล พี เหมือนกันในศาสตร์ตรงนี้มันเป็นการสื่อสารการเจรจานะโอเค อ่าแดดมันไล่แต่มาเรื่อยๆแล้วแต่มาก็ขยับมาเรื่อยๆแล้วอะไรต่อนะเลขสามอ่าสุขภาพการงานและอะไรต่อ ความรักอ่ะความรักไม่พูดเพราะว่าเดี๋ยวพวกเรารู้ว่าอาตมาหมดเลย
ต้องพูดค่ะต้องพูด
<laughs> ความรักนี่อะไรนะ รักสามเศร้ารักพี่ก็เสียดายน้องรักน้องก็เสียดายพี่เอ่อขนาดเป็นพระนี่ก็ยังหนีไม่พ้นนะเหมือนกันนะเอ่ออันตรายเหมือนกันนะเออบางทีโอ้เจอเจอมาเหมือนกันนะเออเราคนที่เราชอบเขาไม่รู้หรอกคนที่มาชอบเราเราก็ไม่อยากชอบเออมันวนไปวนมาเนี่ยบางทีความรักนี่เหนื่อยเหมือนกันจะเจอรักสามเศร้าพบรักสามเศร้าจะเป็นคนที่สามอ่ะเป็นคนที่สามเหนื่อยเหมือนกันชีวิตความรักนี่ที่จริงเลขสามเนี่ยไม่ต้องไปรักใครอ่ะ เพราะว่าบางทีเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยที่ว่ามันอะไรนะเหนื่อยที่ว่า มันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะนะมันเหมือนกับแซนด์วิชอ่ะอยู่ตรงกลางน่ะเอียงซ้ายก็โดนตบซ้ายเอียงขวาก็โดนตบขวาอ่ามันเลยก็อ่าอะไรนะอยู่ตัวคนเดียวดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นนะเหนื่อยนะความรักนี่จะอ่าไม่เหมือนเลขหนึ่งเลขสองเลขสามนี่จะความรักนี่จะดุเดือดกว่าคนเลขเลขเลขสองตัวที่ผ่านมานะ โอเค เลขอะไร
พวกนักพากย์นี่เกี่ยวเลขสามด้วยไหมครับ
เออได้ได้ได้ภาคเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายเสียงเด็กเสียงอะไรใช่ได้หมดเลยแล้วก็เลขสามเนี่ยไม่ใช่แค่พูดภาษา หลากหลายภาษาได้นะต้องเกี่ยวกับการสื่อสารเจรจาเนี่ยพูดภาษาทั้งภาษาคนภาษาธรรมภาษาเทพได้คนที่เรียนเลยนะปัดปัดเป่าเป่าฟูฟูฟูอะไรเนี่ยเป่ามหาระงับอะไรเนี่ยก็มีเลขสามเหมือนกันนะ ก็พวกที่มีสามมันก็สามารถที่เกี่ยวกับอะไรนะมนต์คาถาได้กันนะไม่ได้ได้เอากลเอาไม่ได้มนต์เอาคาถาเลยพวกนี้ เลขสามนะโอเคเลขสามอะไรสรุปแล้วเลขสามเป็นอะไรนะเป็นดาว นะเมื่อกี้หนึ่งพระอาทิตย์สองพระจันทร์สามดาวดาวนี่เป็นไงบ้างเด่นไหมไม่เด่นระยิบระยับระยิบระยับต้องเราต้องหามืดมืดแล้วไม่มีแสงเทียนไม่มีแสงไฟทางไหนเราจะเราท้องฟ้าสะอาดสะอาดเราจึงจะเห็นดวงดาวดาวเนี่ยมันเขาไม่ค่อยเด่นกับใครไม่เหมือนเลขหนึ่งใช่ไหมคนที่เป็นหนึ่งหนึ่งเนี่ยเด่นแล้วก็จะตายไวพวกเนี้ยเด่นดังดับใช่ไหมเลขสองเนี่ยไม่ยอมเด่นสักทีเลยก็อยู่ข้างหลังเนี่ยอยู่เบื้องหลังเลขสามเนี่ยกำลังกำลังเด่นขยับขยับมาอาตมาก็เหมือนกันโอ้กำลังจะดังจะดังปีหนึ่งสี่เนี่ยโอ้โหกำลังจะพุ่งมาไปสอนที่อะไรนะ ศรีมาโศกคนร้อยห้าสิบกว่าคนรายการอมรออนทัวร์ไปถ่ายทำป๊บโอ้โหคนรู้จักมาทั่วทุกประเทศเลยโอ้ดังมากเลยพอมาดังป๊บเอาละมาใกล้ละเออต้องจำไว้นะ กฎของเลขสามมีอยู่สามกฎกฎไตรลักษณ์คืออะไรนะ กฎไตรลักษณ์อ่ะ ไม่ใช่สิกฎไตรลักษณ์ก็อนิจจัง ทุกขังอนัตตา อนิจจังคือว่ามันไม่เที่ยงนะ ทุกขังมันเป็นทุกข์แต่อนัตตาไม่มีตัวตนนะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเลยกฎอันนี้ไม่เป็นกฎสัจธรรมเลยกฎไตรลักษณ์เนี่ยนะเพราะเลขสามนี่ต้องท่องอันนี้เยอะๆเวลาเราเจอความรักก็ดีเจอการงานก็ดีเจอเหตุปัจจัยมันเป็นอย่างนั้นเองเนี่ยนะมันเป็นอย่างนั้นมันไม่เที่ยงนะเราก็จะได้สบายใจนะแต่เลขหนึ่งเนี่ยเราก็ท่องธรรมะแต่ละข้อเนี่ยเรามุมมองธรรมะเลขเลขเลขหนึ่งเนี่ยท่องหัวใจเลยว่าอัตตาหิอัตตโนโถเตนเลยเป็นที่พึ่งของตนพึ่งตัวเองอย่างเดียวไม่ต้องพึ่งคนอื่นอาศัยคนอื่นนะเลขสองอ่ะเลขสองธรรมะคืออะไรนะ กรรมดีกรรมชั่วนะทำกรรมอะไรไว้เราต้องยอมรับกรรมอันนั้นนะเราทำอะไรเหมือนกับการการทิ้งบอลลงไปฝาผนังทิ้งไปแรงเท่าไหร่มันก็ตีกลับมาเท่านั้นเราไม่เชื่อดูสิ ปาปาเลสไตน์มันยิงไปกี่ลูกนะ ยิงวันแรกวันที่เจ็ดที่ผ่านมามันยิงไปกี่ลูก ห้าร้อยว่าห้าพันลูกอ่ะ ยิงไปที่อิสราเอลอ่ะฮะ ห้าพันกว่าลูกใช่ไหมมันยิงไปห้าพันกว่าลูกแค่ยิงวันเดียวเป็นไงตอนนี้อิสราเอลยิงกลับไปกี่ลูกยิงไปทุกวันเลยเนี่ยตอนนี้เห็นไหมก็เหมือนกันกรรมเลขสองเนี่ยเราทำกรรมอะไรไว้เราต้องยอมยอมรับกรรมอันนั้นแน่นอนเราหนีไม่พ้นแน่นอนเพราะว่าเราทำไป ส่วนเลขสามอ่ะเราต้องเนี่ยกฎ กฎอะไรนะกฎไตรลักษณ์เราต้องท่องให้จำนะ โอเคเวลากี่โมงตอนนี้ ฮะ เมื่อกี้เมื่อกี้สิบสี่ทำไมพูดเป็นชั่วโมงเลยไม่ใช่มั้งนาฬิกาเราโกงเลยเนี่ย
เที่ยงสิบสามแล้วค่ะ
แค่สิบสามแล้วหิวแล้วงั้นนะ
กับข้าวพร้อมแล้วค่ะ
คนก็ไม่ส่งระฆังนาฬิกาแต่มาก็ไม่มีโอเคหายใจลึกๆเดี๋ยวบ่ายโมงเนาะ บ่ายโมงอาตมาจะให้โปรตุ้ยเวลาครึ่งชั่วโมงมาสรุปเลขสองเลขสามแล้วหรือว่าเดี๋ยวเรายกกระดานมาข้างในเดี๋ยวเพราะว่าแดดมันจะไล่ตูดเราแล้วนะเดี๋ยวใครผู้ชายยกไปไฟข้างในเดี๋ยวบ่ายโมงฟังเสียงระฆังนะแล้วบ่ายโมงครึ่งเนี่ยอาตมาก็จะมารับต่อนะรับต่อจนถึงห้าโมงเย็นเลยนะโอเคหายใจลึกๆอมกันหนึ่งครั้ง โอ้ 等等下下午啊，等现在十二点十。